สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับไทยลีกยืนยันการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 จะไม่มีการขยับโปรแกรมการแข่งขันให้จบเร็วขึ้นเพื่อการแข่งขัน AFF Suzuki Cup ที่จะแข่งขันในช่วงวันที่ 11 เมษายน 2021 กำหนดจบฤดูกาลของไทยลีกรูปแบบใหม่หลังเกิดวิกฤตโควิด -19 นั้นกลับมาแข่งขันกันในช่วงวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาและจะจบลงในวันที่ 3 เมษายน 2021 ขณะที่การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 ก็ได้กำหนดวันแข่งขันใหม่อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 11 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2021 ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกและการแข่งขัน AFF Suzuki Cup ไม่ได้มีโปรแกรมคาบเกี่ยวกันทำให้สมาคมฟุตบอลไทยและไทยลีกไม่มีแผนที่จะปรับโปรแกรมเพื่อการแข่งขันทีมชาติไทยในการชิงแชมป์อาเซียน นายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้ว่าจะไม่มีการปรับโปรแกรมไทยลีกให้จบเร็วขึ้นอย่างแน่นอนเพราะโปรแกรมทั้งสองรายการไม่ได้คาบเกี่ยวกันและโปรแกรมฟุตบอลในประเทศจะเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่าโปรแกรมฟุตบอลนานาชาติอีกทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าจะดีขึ้นหรือไม่ในอนาคตโปรแกรมการแข่งขันนานาชาติอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้อีกฉะนั้นแล้วควรจะต้องยึดตามโปรแกรมเดิมเอาไว้ ดีมสไตรเกอร์ BG ปทุมยูไนเต็ดหากไม่มีอะไรผิดพลาดตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าทั้งดิเอโก้ หลุยซานโตกองหน้าบราซิเลียนและมุ้ยธีรศิลป์แดงดาดาวเตะดีกรีทีมชาติไทยจะได้มาผนึกกำลังกันร่วมกันล่าตะข่ายให้กับกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงไทยลีกขณะนี้ ทั้งคู่น่าจะเป็นกองหน้าในฝันที่ไม่เฉพาะแค่สาวกกระต่ายแก้วจะอยากเห็นทั้งคู่ได้มาผนึกกำลังล่าตะข่ายร่วมกันที่สำคัญ2รายมีดีกรีเป็นดาวซันโวมาแล้วทั้งคู่ด้วย มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเป็นดาวซันโวไทยลีก1สมัยร่วมกับเคลตันซิลวาในไทยลีกครั้งที่ 16 เมื่อปี 2555 ด้วยผลงาน 24 ประตู ส่วนเดียโก ลุยซานโตเป็นดาวซันโว2สมัยไทยลีกครั้งที่ 19 ปีพ.ศ. 2558 ที่ทำไว้ 33 ประตูและไทยลีกครั้งที่ 22 2561 ด้วยผลงาน 34 ประตู วันนี้ทีมงานจะขอนำสถิติการพังประตูของทั้งคู่ที่เคยยิงในไทยลีกมาฝากกัน ทั้งสองรายซัดกันไปแล้วเมื่อครั้งค้าแข้งในไทยลีกรวมกัน 219 ประตู เป็นผลงานของเจ้ามุ้ย 118 ประตู และของเดียโก้ 101 ประตู ผลงาน 118 ประตูในไทยลีกของธีรศิลป์แดงดากับ SCG เมืองทอง ไทยลีกครั้งที่ 13 7 ประตู ไทยลีกครั้งที่ 14 7 ประตู ครั้งที่ 15 13 ประตู ครั้งที่ 16 24 ประตู ครั้งที่ 17 16 ประตู ครั้งที่ 18 9 ประตู ครั้งที่ 19 11 ประตู ครั้งที่ 20 11 ประตู ครั้งที่ 21 14 ประตู ครั้งที่ 23 6 ประตู รวม 118 ประตู ส่วนผลงาน 100 ประตูในไทยลีกของเดียโก้ หลุยส์ซานโตกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไทยลีกครั้งที่ 19 33 ประตู ครั้งที่ 28 ประตู ครั้งที่ 21 26 ประตู ครั้งที่ 22 34 ประตู โกอุ้มแบ็กซ้ายทีมชาติไทยออกมาโพสต์ระบายอารมณ์หลังผิดหวังที่ตัวเองไม่สามารถยิงประตูในเกมเจลีกได้ ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กรู้สึกโกรธตัวเองและผิดหวังที่ไม่สามารถยิงประตูให้ทีมได้ในแมตช์ที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกไปเอาชนะคาชิวะเรโซ 3-1 ในฟุตบอลเจลีกแมตช์ที่ 19 ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา หลังจบเกมดาวเตะวัย 30 ปีได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียดายโดยระบุว่าทำไมไม่ยิงจังหวะเดียววะ โกรธตัวเองวะ หลังจากโพสต์นี้ได้ขึ้นไป ก็มีแฟนบอลชาวไทยเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเจชนาธิปจอมทัพจากคอนซาโดเล่ก็เข้ามาให้กำลังใจพี่ชายสุดที่รักคนนี้ด้วยเช่นกัน โดยโพสต์ว่านิดเดียว กระต่ายแก้วบีจีปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกยอมรับเจรจาหากองหน้าเสริมความคมจริงและคุยเพียงแค่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาคนเดียวเท่านั้นเพื่อเป้าหมายแชมเปี้ยนลีก บีจีปทุมบุกไปเอาชนะแข้งเทพทรูแบงคอกได้ 2-0 ที่ทรูสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ขุนพลเดอะแรบบิทขึ้นไปรั้งจ่าฝูงด้วยผลงานลงสนาม 6 นัดชนะ 5 เสมอ 1 มี 16 คะแนนมากกว่าทรูแบงคอกรองจ่าฝูง 1 แต้มจากการลงสนามเท่ากัน หลังจบเกมดุสิตเฉลิมแสนโค้ชใหญ่ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับแนวรุกที่ยังทำประตูได้น้อยยอมรับว่ากองหน้านั้นจบได้ไม่คมมีโอกาสเยอะแต่ทำไม่ได้ตอนนี้รอผู้บริหารยื่นซื้อกองหน้าตามที่เป็นข่าวไปซึ่งทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นใครเป็นสไตล์โป้งปิดบัญชีได้และจะทำให้ทีมมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนาพงศ์ผู้อำนวยการบีจีปทุมเกี่ยวกับการเสริมทัพตำแหน่งดังกล่าวได้คำตอบว่าส่วนตัวแล้วยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักถ้าตามข่าวมีแค่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเท่านั้น เรื่องนี้เป็นทางผู้ใหญ่เขาติดต่อกับทางญี่ปุ่นแต่ตนเองไม่รู้อะไร ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมนั้นได้กล่าวว่าจากฟอร์มที่ผ่านมาคงจะต้องเน้นประคองไปเรื่อยๆเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะยอมรับว่ากองหน้าของทีมไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่อย่างน้อยกองหลังไม่เสียประตูก็เป็นเรื่องที่ดี และเพิ่งลงแข่งขันเพียง2เกมเท่านั้นหลังจากกลับมาในช่วงเบรกโควิด -19 ยังเป็นเส้นทางอีกไกลและอีกอย่างคือทีมยังไม่ถูกทดสอบด้วยการถูกยิงนำไปก่อนเลยเล่นกันแบบที่เตรียมมาได้ แต่หากโดนยิงนำไปก่อนแล้วจะต้องดันขึ้นมาเล่นเกมรับครึ่งสนามจะต้องทำอย่างไรเป็นเรื่องที่ต้องดูอีกทีต้องยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทาง2เกมที่ชนะทีมใหญ่มาได้นั้นรูปแบบเกมสูสีไม่ได้เหนือกว่า โค้ชงวนยังกล่าวปิดท้ายอีกว่าสำหรับเป้าหมายตอนนี้ยังคงหวังติดอันดับ 1 หรือ 2 ในเลกแรกให้ได้ก่อน เพื่อสิทธิ์ไปเล่นใน AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มแบบไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีนาเอาชนะสุพรรณบุรี FC 1-0 ในศึกโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 5 ของปราสาทสายฟ้า ซึ่งโอกาสนี้บุรีรัมย์ยังได้ต้อนรับนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม King Power และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และนายอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภา ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการกลุ่มบริษัท King Power และรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ที่เดินทางมาชมฟุตบอลนัดดังกล่าว โดยในแฟนเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความเชิญชวนให้มาเชียร์เลสเตอร์ซิตี้นัดบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยข้อความว่า Thailand Smile with you ขอบคุณกำลังใจจาก 2 ผู้บริหารเลสเตอร์ซิตี้ที่มาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงขอบสนามคืนนี้ ช่วยกันเชียร์เลสเตอร์ซิตี้จมเรือใบนะครับ ปรากฏว่าเลสเตอร์ได้สร้างความฮือฮาบุกไปเอาชนะรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วถึง 5-2 และหลังจากนั้นแฟนเพจลุงเนวิน ยังได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีต่อชัยชนะจิ้งจอกสยามว่า Smile with you ดีใจกับคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ พันธมิตรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สร้างปรากฏการณ์บุกไปจมเรือใบได้อย่างสนุก 2-5 สำหรับบุรีรัมย์จับมือกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการส่ง 3 ผู้เล่นแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยประกอบไปด้วย สุภชัยใจเด็ด สุภโชคสารชาติ และสุพนัทเหมือนตา ไปทดสอบฝีเท้า และร่วมฝึกซ้อมที่ประเทศอังกฤษในฤดูกาลหน้า ดิโอโก้จ่อพาทีมคว้าแชมป์ลีกมาเล ลีกสูงสุดมาเลเซียอย่างมาเลเซียซุปเปอร์ลีกแข่งขันกันไปแล้ว 9 นัด เหลือการแข่งขันในฤดูกาลนี้เพียง 2 นัดเท่านั้น เมื่อจบลีกแล้วจะมีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยต่อทันที ปรากฏว่าล่าสุดยาโฮดารุนทัสซิม แชมป์เก่าที่มีเดียโก้หลุยซานโตกองหน้าบราซิลอดีตดาวยิงไทยลีกที่ตกเป็นข่าวกับบีจีปทุมยูไนเต็ดในลีกไทย มี 23 คะแนนจากผลงานไร้พ่าย ชนะ 7 เสมอ 2 ยิงไป 24 เสีย 7 ประตู ยิงมากที่สุดในลีก และเสียน้อยที่สุดในลีก ยาโฮต้องการเพียงแต้มเดียวเท่านั้น ก็จะคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ทันที เพราะอันดับ 2 อย่างเปรักมีเพียง 17 คะแนน ถ้าเปรักสะดุดแพ้ก็จะคว้าแชมป์ทันทีเช่นกัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือ 2 นัดสุดท้ายของมาเลเซียซุปเปอร์ลีก วันที่ 2 ตุลาคม ยาโฮจะเปิดบ้านพบกับซาบ้า และ 10 ตุลาคม จะออกไปเยือนมาลากายูไนเต็ด ในส่วนของเดียโกหลุยซานโต อดีตดาวยิงไทยลีก ที่กำลังตกเป็นข่าวกับ BG ปทุมยูไนเต็ด ฤดูกาลนี้ลงสนามไป 5 นัด ยิงไป 1 ประตู ลงเล่นในฐานะตัวจริงทั้ง 5 เกม และเล่นครบ 90 นาทีทุกเกม